ค่ะ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพอย่างสูง เออท่านขอ PowerPoint เลยค่ะ คือท่าน จะใช้เวลาพูดน้อยที่สุดเพื่อให้ท่านตอบมากๆนะคะ เอ่อ PowerPoint นะคะ อันนี้ท่านก็ได้รับมอบหมายมาจากเอ่อ คณะกรรมการที่ดูแลเรื่องยุทธศาสตร์ที่สามนะคะ อันนี้เป็นแค่ให้เห็นภาพรวมนะว่ายุทธศาสตร์นี่เราก็ มีเป็นสามระดับนะคะ ระดับสองระดับสามอันนี้ก็ให้เห็นภาพรวม ซึ่งท่านคิดว่าทุกท่านเข้าใจดีค่ะ ไป แผ่นที่สองเลยค่ะ แผ่นที่สองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการ แสดงนะให้เห็นการบรรลุเป้าหมาย ซึ่งทาง ทางคณะ กรรมาธิการตสรเนี่ยนะในแต่ละยุทธศาสตร์ก็ได้ไปดูนะคะ จะเห็นว่าในปีหกสองเนี่ยนะก็มีโครงการที่บรรลุเป้าหมายอยู่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า โครงการนะคะ แล้วก็ปีหกสี่นี่ ก็สามารถจะบรรลุได้ถึง เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ โครงการ ถ้าเราดูในเชิงปริมาณ ถ้าเราดูในเชิงปริมาณนะ เราจะเห็นว่าโหมากเกินกว่าสองเท่านะคะ แต่ปริมาณอย่างที่ท่านบอกแล้ว มันยังไม่ได้สะท้อนคุณภาพนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปดูภาพรวมของยุทธศาสตร์นี้นะ เราจะเห็นว่าเราวิเคราะห์ไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็ส่งไปให้ ท่านทั้งหลายดูแล้วด้วยนะคะ ว่าถ้าเราดูเวลาวิเคราะห์เนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนดีก็มีนะคะ ข้อดีที่มีการพัฒนาขึ้นก็มีนะคะ แต่ส่วนที่ยังเป็นปัญหานะส่วนที่เป็นปัญหามีสี่ประเด็นใหญ่ๆเลย ก็คือ เอ่อช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น นะ อันนี้เป็นประเด็นเรื่องยุทธศาสตร์ที่สามเนี่ยเลยว่าช่องว่างนี่มันห่างมากขึ้นนะคะ ประการที่สองครัวเรือนยากจนเพิ่มขึ้น อันนี้เราจะเห็นนะครัวเรือนยากจนเนี่ยยากจนแล้วก็ยากจนเพิ่มขึ้นนะคะ นี่เราพัฒนาเราวางแผนแต่ ผลที่ตามมานะ ประการที่สามหนี้สินครัวเรือนเพิ่มขึ้น นะคะ และประการที่สี่ซึ่งเป็นประการที่มีความสำคัญมากเลยในเรื่อง human capital ก็คือความเหลื่อมล้ำด้านคุณภาพการศึกษาเนี่ยรุนแรงมากขึ้น นะ เพราะว่ามันอยู่ในยุทธศาสตร์นี้ เมื่อมันอยู่ในยุทธศาสตร์นี้ อันนี้คือปัญหา เพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านบอกนะ คือเราดูปริมาณเนี่ยเราก็เห็นว่าเออก็บรรลุมากขึ้นนะ แต่ปัญหาที่ยังคงเป็นปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ อันนี้อันนี้ต้องต้องบอกให้เห็นเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นี้ไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้มันก็ไม่มันก็เป็นเป็นปัญหาอยู่เนี่ยแหละค่ะ อ่ะขอภาพต่อไปเลยค่ะอันนี้ก็ธรรมดานะคือยุทธศาสตร์เนี้ยเขียนเป้าหมายกว้างมากเลย นะคนไทยเป็นคนดีคนเก่งมีคุณภาพพร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบสาม มันกว้างมากเลยนะสังคมไทยมีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยในการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิตโหมันกว้างมากอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาในเชิงปฏิบัตินะว่าปีนี้ต้องการเท่าไหร่ปีที่สองต้องการคนเก่ง เพิ่มขึ้นยังไงคนดีคนมีคุณภาพคือเอ่อเนื่องจากเป้าหมายนี่เขียนกว้างนะ เช่นเดียวกันกับตัวชี้วัด นะคะตัวชี้วัดนี่ก็เหมือนกันนะตัวชี้วัดก็มีสามตัวนะเอ่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทยนะมันก็มีทั้งคนที่เป็นอยู่ดีแล้วก็คนที่เป็นอยู่ไม่ดีนะก็เลยไม่รู้ว่าจะจะตอบยังไงนะคะผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตไอ้ lifelong learning เนี่ยนะพูดตรงๆ ตัวชี้วัดคืออะไร อะไรคือตัวชี้วัดของ lifelong learning นะคะแล้วก็อันที่สามการพัฒนาสังคมและครอบครัวไทยมันกว้างจริงๆอันนี้เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งนะของการบรรลุยุทธศาสตร์นี้นะคะ คราวนี้ มาถึงคำถามค่ะ นะอันนี้ก็สอบถามท่านละนะคะอ่ามาถึงคำถามนะคะ นะท่านท่านต้องตอบคำถามพวกนี้ละค่ะหนึ่ง ใครเป็นคนรับผิดชอบเป้าหมายและตัวชี้วัดของยุทธศาสตร์ที่สาม ใครเป็นคนรับผิดชอบหลัก การรับผิดชอบเนี่ยแบ่งความรับผิดชอบกันอย่างไร กระทรวงที่รับผิดชอบเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดกระทรวงกระทรวงไหนรับกันยังไงแบ่งกันยังไงวัดกันยังไงช่วยอธิบายด้วยท่านไม่เข้าใจนะคะนี่คือคำถามที่หนึ่งนะ คำถามที่สอง มีการจัดลำดับความสำคัญในประเด็นแผนยุทธศาสตร์และแผนแม่บทหรือไม่ นะจัดลำดับไหมจัดลำดับยังไงหรือแต่ละปีก็ทำเหมือนกันมันจะมีโฟกัสตรงไหนนะปีนี้จะทำอันนี้กลุ่มนี้ไม่ไม่ไม่ทราบนะคะอันนี้ก็อยากจะให้อธิบายนะคะ ประการที่สามนะคะ เป้าหมายที่จะต้องบรรลุ ในหนึ่งปี นะคะและห้าปีในยุทธศาสตร์ที่สามคืออะไร และใครเป็นคนรับผิดชอบใครเป็นคนรับผิดชอบ นะคือต้องบอกให้ชัดเจนเพราะว่าบางทีเราหาเจ้าภาพไม่เจอนะใครใครรับผิดชอบรับผิดชอบอะไรอย่างไรนะคะ ประการที่สี่อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลย กระบวนการแปลงยุทธศาสตร์ไปเป็นแผนปฏิบัติอันนี้ถ้าใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า cascade down ท่านดูทั้งหกกระทรวงเจ็ดกระทรวงที่อยู่ในแผนยุทธศาสตร์นี้นะท่านพูดตรงๆกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีความสามารถในการ cascade down มากที่สุดในขณะที่กระทรวงอื่นไม่มี นะแล้วการ cascade down เนี่ยเขาใช้คนคนเดียวทำทำปีนี้ทำปีนี้ทำปีนี้เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ specialty ของเขาเนี่ยก็คือก็คือเขามีเขารู้แต่กระทรวงอื่น cascade down เป็นยังไงนะ ทราบแต่ว่าส่วนใหญ่ top down ไม่ได้ cascade down นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะช่วยอธิบายนะอธิบายว่ากระบวนการแปลงคราวนี้สภาพัฒน์เคยมาพูดให้ฟังนะว่าโอ้ยอธิบายไปแล้วอธิบายไปแล้วแต่เขาไม่เข้าใจเมื่อเขาไม่เข้าใจหน้าที่ของท่านก็คือต้องทำให้เขาเข้าใจและท่านต้องประเมินว่าเขาเข้าใจหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเราไปตสลต่างจังหวัดเนี่ยเราเห็นความแตกต่างเลยเราเห็นความแตกต่างเลยว่าเออบางกระทรวงนี่นะสั่งลงมาจากข้างบนข้างล่างไม่รู้ว่าทำไปทำตามที่เขาสั่งอะแต่ไม่ได้เป็นการแปลงแผนหรือ cascade down ลงมาเลยนะคะถ้าจะพูดลงไปให้ลึกลงไปอีกนะบางกระทรวงโครงการที่ทำที่จังหวัดเนี่ยไม่มีงบประมาณมาด้วยแต่มีแต่ต้องทำ นะอันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันนะ ประการที่ห้านะคะโครงการสำคัญสำคัญในแผนยุทธศาสตร์ที่สามเนี่ยในปีหกหกเนี่ยมีกี่โครงการ นะเพราะว่าถ้าท่านทำโครงการแบบเดิมท่านก็จะเห็นปัญหาแบบเดิมแต่ถ้าท่านทำโครงการใหม่ท่านจะต้องปิดแกปได้เพราะฉะนั้นมันมีโครงการอะไรบ้างนะเออก็อยากจะรู้เดี๋ยวกระทรวงศึกษาเนี่ยล่ะกำลังจะเข้ามาของงบประมาณวันศุกร์หน้าที่จะเห็นเนี่ยล่ะเราจะได้เห็นกันว่าโครงการเนี่ยยังเป็นโครงการเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ ประการที่หกนะนโยบายจัดสรรงบประมาณปีหกหกเนี่ยมีการจัดงบประมาณแยกให้กับโครงการที่สำคัญหรือไม่ หรือยังใช้งบประมาณแบบเดิมๆนะท่านก็ดูงบประมาณมาตลอดนะท่านยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เลยก็อยากจะเรียนถามว่าเออท่านท่านมีโครงการอะไรที่สำคัญสำคัญท่านต้องตอบออกมาให้ได้นะ ประการที่เจ็ดนะคะ กระบวนการติดตามกำกับและประเมินผลเนี่ยนะคือ e-menser เนี่ยมันเป็นแค่ลงข้อมูลแต่ไม่ใช่เป็นกระบวนการประเมินผลนะสภาพัฒน์เขาก็บอกแล้วเขายังไปไม่ถึงถ้าไปถึงต้องใช้ เอ ไอ เขายังไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นมันก็คือกระบวนการแค่ลงรหัสว่าเออมันมีโครงการอะไรรวบรวมเท่านั้นคำถามก็คือว่า แล้วท่านมีกระบวนการอื่น หรือไม่อย่างไรที่จะไปประเมินผลนะหรือไปประเมินหัวหน้าส่วนราชการ นะคะอันนี้คือคำถามที่เจ็ดนะคำถามที่แปดนะคะ โครงการสำคัญตามยุทธศาสตร์ชาติส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของราชการส่วนกลางนะที่แยกไปที่จังหวัดเพราะฉะนั้น การบรรลุเป้าหมายเนี่ยมันเกิดจากการทำงานใน area base นะที่จะต้องมีการบูรณาการกันคำถามก็คือว่า ท่านเนี่ย มีนโยบายที่จะให้มีการ บริหารงบประมาณข้ามส่วนราชการเพื่อให้มันสอดรับกับปัญหาในพื้นที่หรือไม่อย่างไร นะคะอันนี้เป็น คำถามแปดข้อนะคราวนี้ต่อไปอีกค่ะคราวนี้พอเอายุทธศาสตร์ที่สามเนี่ยนะไปเชื่อมโยงกับสิบสามหมุดหมาย นะไปเชื่อมโยงกับสิบสามหมุดหมายเนาะในสิบสามหมุดหมายเนี่ยเปิดไปเลยค่ะ ก็พบปัญหาว่าเออการพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ย ก็ปรากฏว่ามันอยู่ในหมุดหมายเดียวเองอะนะทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าไอ้ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงยุทธศาสตร์ด้านการแข่งขันยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาสความเสมอภาคมันต้อง based on ไอ้ยุทธศาสตร์ของทุนมนุษย์นะแต่ปรากฏว่ามันอยู่ได้แค่หมุดหมายเดียวเองอะนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะนะการพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะกระทำผ่านระบบการศึกษาเป็นหลักเพราะฉะนั้น และท่านก็ดูนะท่านก็เข้าไปอ่านเนี่ยท่านก็ไม่เห็นนะว่าท่านเอายุทธศาสตร์ที่สามเนี่ยนะไปสัมพันธ์กับหมุดหมายอื่นๆอีกสิบสองหมุดหมายนะแล้วก็ ไปสู่การออกแบบหลักการให้มันครอบคลุม การพัฒนาทุนมนุษย์ในทุกมิติหรือเปล่านะซึ่งท่านไม่เห็นนะมันทำให้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเราเราลดความสำคัญของเรื่องนี้ลงและเราจะแล้วเราจะพัฒนาประเทศให้หลุดพ้นจากไอ้กับดักรายได้ปานกลางได้ยังไงในเมื่อไอ้หัวใจเนี่ยมันก็คือการพัฒนาต้องเน้นที่คนคนเป็นทั้ง means และเป็นทั้ง end นะอ่าข้อที่สองนะคะ เอ่อคำถามก็คือว่า ไอ้กลยุทธ์ด้านการพัฒนาคนในหมุดหมายต่างๆเนี่ยนะคะยังไม่มีการกำหนดมาตรการหรือการเตรียมความพร้อมด้านการพัฒนาทุนมนุษย์ ในระดับพื้นฐานในระยะยาวนะด้านยกตัวอย่างนะหมุดหมายที่สามบอกว่าเออไทยจะเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของโลกนะตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า นะเราจะมี การพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยนะคะคำถาม เราเราเราได้ไป เราได้ไปสำรวจนะหลักสูตรของระดับสามัญระดับอาชีวะระดับอุดมศึกษาสำรวจอุปสงค์อุปทานในอุตสาหกรรมนี้แล้วหรือไม่อย่างไร นะเพราะไอ้เรื่องอุปสงค์อุปทานนี่พูดมานานนะแต่เราก็จะพบว่ามันก็ยังจับคู่กันไม่ได้อยู่ดีอะนะคะคำถามสุดท้ายค่ะ การยกระดับประสิทธิภาพของภาครัฐนะในหมุดหมายที่สิบสามเนี่ยนะไทยจะเป็น Digital Government เนี่ยนะคะ ถามว่าเหตุใดเนี่ยนะ เอ่อเราถึงไม่มีมาตรการหรือแนวทางส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคเอกชนก็ดีภาคประชาสังคมก็ดีภาคพลเมืองก็ดีหรือชุมชนก็ดี เข้ามามีส่วนร่วมนะในการดำเนินงานและระดมทรัพยากรเพื่อเอ่อส่งมอบบริการสาธารณะให้กับประชาชนดังนั้นใช้เวลาแค่นี้ละค่ะเพื่อทั้งท่านทั้งหลายจะได้มีเวลาตอบเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านศาสตราจารย์นิสดาเวชยานนท์